หายไปคนหนึ่งเรามาปุ๊บหายไปคนหนึ่งเลย
ไม่เป็นไร รอบนี้ต่อให้เหลือสองคนกูก็จะเล่น
เหลือ เอ็ม ยี่สิบสี่ อ่ะ
ใช่พาไปเกมเร็วแม่ง
ใจเย็นกดดูโอดีกว่าไม่เกมหน้า
<chuckles>
ไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรอะไรมากมาย
พึ่งอะไรได้
ใช่นั่นนะไม่ต้องหวังพึ่งอะไรมากกดดูโอดีกว่า เพื่อมันนับแรงแต่ละโหมดที่เราเล่น ถ้านับอย่างนั้นก็แสดงว่าดูโอเราแรงน้อยมากแล้วก็จะเจอไก่กาอาราเล่แล้วก็บอท ถ้ามานับแรงอย่างนั้นนะนะ
อืม อย่างน้อย เอ็ม ยี่สิบสี่ก็มากับเรานะ
ใช่ไม่รู้ไปถึงหรือเปล่า กลางร่มแล้วอาจจะลงบ้านเล็กแถวนั้นก็ได้
น่าจะอย่างนั้นแหละ กูบอกเลยกูพาไปถึงนะมึง
แต่มันไม่ไปหรอก นั่นไง
เฮ
ก็
โล
สวัสดีครับ
ก็กลับมาจากดาวพลูโตแล้วยังโก
เออกูกลับมาจากดาวพลูโตออกดาวอังคารไปดาวหางนกยูง
ไป
ถึงว่าแล้ว
เอ้ย
ดาวหางนกยุงด้วย
ทักไปตั้งสองสามวัน
ไปนั่งร้องเพลงก้องห้วยไร่หรือว่าไอ้นั่นอยู่อะ
เออ ไปนั่งดูปลากัดพี่นั่งดูปลากัดช่วงนี้ติดปลากัด
ไม่ใช่อ่ะ
นะ
กูว่ามึงไม่ได้ประกาศอะมึงซื้อมาตัวเดียวไม่ได้กัดกับใคร
เออไม่ได้ซื้อเลยพี่
<laughs>
เรียกอะไรนะ ไปดูในเขาเรียกอะไร TikTok อ่ะ
ที่กระตอก
เออมันน่าสนใจมันน่าสนใจแต่ไม่ได้ซื้อ
ไม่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 น่าสนใจ
กลัวไม่มีเวลาดูแล
แนะนำโก
ดูแลไม่ไหว
ไอ้นนดีกว่าถ้าจะซื้อมาเลี้ยงซื้อมดดีกว่าเลี้ยงมดดีกว่าโก
โอ้โกเอ้ย
ทำไมอะเต็มเต็มบ้านหมดแล้วเหรอ
เลี้ยงมด เต็มบ้านกูหมด ล่าสุดกูซื้อไอ้น้ำยาฆ่ามดแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ดิ
อะไรแอนแอนสักอย่างมั้งเออของ TikTok เหมือนเดิม
โกนี่ติด
อยู่เลยก็
โกนี่ติดตอกตอกเลยเดี๋ยวนี้
เออติด TikTok กูดู TikTok ทั้งวันเลยช่วงนี้ มันมันแก้เหงาได้นะมึงโก้มันดูเพลินนะเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่อะไร
แล้วก็สักพัก สักพักแล้วเดี๋ยวมึงก็จะเอฟ
ที่เนี่ยที่บอกเรื่องมดอะตอนแรกก็ไม่ได้สนใจหรอกแต่ว่าไปดูช่องนาเน็กอะช่องนาเน็กชื่อ
เอ๊ะ นี่แน่
ทำรายการเกี่ยวกับสัตว์แล้ววันนั้นอะเอาคนเลี้ยงมดมาออกรายการไง
อ่าฮะ
อ่าแล้วพอดูปุ๊บเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ยมันน่าสนใจอย่างนี้เฮ้ย
อืม
แล้วมัน
หมอ
มันเพลินมากเลยโก ลองไปหาดูใน YouTube ช่องนาเน็ก
อืม นั่นนี่กะ
เขา อืมช่องนาเน็กห้าห้านาเน็กเกี่ยวกับ
อืม ผมเต็มที่แล้วครับนะ
เรื่องมด
ผมเกินตัวเองเลยนะครับนะสุดท้ายเป็นอะไรครับนะหมดแก้วไงนะ
<laughs>
<laughs> บอกเลยโกวันที่มึงส่งไอ ไอคลิปไอ้นั่นมาในกลุ่มอะพี่เชายังถามเลยไอโก้เป็นไร
เป็นคนหล่อครับพี่เป็นคนหน้าตาดีอ่ะ
เหรอ แหม
โอ้โกโกโกกูลองเล่นดูแล้วไอ้
อะไร
World of Tank นั่นน่ะ
เป็นไงบ้าง
โอ้ยเหี้ยเล่นยากจังวะ
ก็ลองนี่
มันไม่ชินมั้งกูกูไม่ชินด้วยมั้ง
ลองไปด้วยกันสักรอบปะล่ะ
เดี๋ยวค่อยเปิดคอม
เปิดไปเลยแล้ว
จัดไป
Discord ในคอมใช้ได้แล้วใช่ไหมคอมมีไมค์แล้วใช่ไหม
เออเออไม่มีกูก็คุยในโทรศัพท์นี่แหละ
ถุย
เดี๋ยวเปิดลำโพงเอา
มันก็ได้นะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
ไอสองขวดยี่สิบ
มัน อ้าวพี่คอมผมหมดแล้วคอมกากา เออ คอมผมคอมกากเออไม่ใช่คอมเทพเออ
คอมกาก
เดี๋ยวเลยไปสู้เขา
จะเอาอะไรไปสู้งบห้าพันเอาอะไรไปสู้เขา
อื มมึงไม่คิดจะสู้ไง
งบห้าพันเอาอะไรไปสู้เขา
มึงไม่คิดจะสู้ไงมึงไม่คิดจะเพิ่มงบ
เดี๋ยวเลยไปสู้เขา
นี่ขนาดไม่เพิ่ม
เปิดเริ่มต้นไม่เกินห้าพัน
ขนาดไม่เพิ่มงบไอเนี่ย
ไม่เพิ่มงบห้าพันไงก็ไม่เกินไอ้สัตว์เป็นไงล่ะ
เออเป็นไง
หลุดไปเกินสองหมื่นอีก
โดดไปเท่าไหร่
สองหมื่นกว่า
<laughs> ไม่มีหรอกคอมห้าพันอ่ะ
ใช้คำว่า ใช้คำว่าพี่ทั้งหมดที่ผมมีอะใช้ได้แค่เมาส์กับลำโพง
อ่า
อืมทั้งหมดที่ผมมีเลยนะใช้ได้แค่เมาส์ลำโพงที่เหลือซื้อใหม่หมด
อืม
คีย์บอร์ดยังเจ๊งอ่ะ
เอ้า
อืม
เฮ้ยแต่คีย์บอร์ดกูเปลี่ยนสามอันสุดท้ายก็คือเหมือนล้างเอาอันเดิมมาใส่อ่ะ
อือฮึ
<laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อันนี้เห็นอันนี้อันนี้เห็นด้วยเพราะว่ากู เหมือนมีปัญหาอยู่แป๊บหนึ่ง
เออใช่
แล้วก็เลยแบบพยายามที่แบบเอ้ยมีสองอันนี่หว่าลองเอามาเปลี่ยนใช้ดูซิไม่เข้ามือ
อืม อืมผมใช้
สรุปก็มาใช้อันเดิม
คีย์บอร์ดเดลอยู่เลยอันเดียว จอ Expose
โกต้องใช้บลูสวิต
ยี่ยี่สิบสี่นิ้วกูคิดว่ามันมันเล็กนะว่ายี่สิบสี่นิ้วพอเอาเข้าจริงไอ้เหี้ยมันใหญ่เว้ย
ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็กยี่สิบสี่ไม่เล็ก
ใหญ่เว้ย
เพราะกูใช้ยี่สิบสี่อยู่มันเขียนยี่สิบสี่ที่จริงมันก็
ยี่สิบสี่นิ้วจอโค้ง
ที่จริงมันคือยี่สิบสี่จุดห้ามันไม่ใช่ยี่สิบสี่เป๊ะ
กูก็ไม่รู้อะ ยี่สิบสี่จอโค้งมันเห็นแบบนี้กูก็สั่งมา เออมันก็มันก็โอเคนะ
มันก็สบายตาดี
ใช่มันสบายตาเพราะว่ามันกันสีฟ้าให้
เพราะว่ามันโค้งด้วยแหละมันก็เลยสบายตากว่า
ใช่เดี๋ยวกูโทรไปใหม่
ว่าท่วม
โอเค ได้เลย
เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ
ใช่พี่ เอ้ยเรายังไม่โดนในเกมนี้ นี่อาจจะเป็นครั้งแรก
พอละกูจะไม่โดนพอละกูจะไม่โดน
อ้อมเลยล่ะยอมอ้อมเลยล่ะ
อืม ไอสัตว์
แต่โซนหิมะก็
อืม
ก็มีพายุหิมะนะ
จะโดนทุกรอบที่มันที่มึงเกิดไม่ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเกม
จี เอ็ม
มึงจะอลังการเกิน
เออแมปหิมะก็เจอพายุหิมะเกือบทุกรอบเลย เฮ้ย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  วันนั้นเพราะไอ้ต้นกระบองเพชรเนี่ยทำให้ผมตาย
<chuckles>
มันลอยมาแล้วมันลอยข้ามต้นกระบองเพชรแล้วมันข้ามไม่พ้นท้ายดันไปเกี่ยว กลิ้ง กลิ้งเสร็จปุ๊บชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น เห็นเหตุการณ์
ระดม
ระดม
ระดมยิง
ระดมยิงเละเลย
ระดมทุนใส่กูเลยไอ้เหี้ย <chuckles>
<laughs> แต่ไม่มีรอยฟาร์มนะ หรือว่ารถดับก็ไม่รู้
ไม่ใช่
เอาแล
อ่ะสวยเปลี่ย้ม
ว เพื่อนเรียกพวกแล้ว ผมกะว่าจะไปอยู่เงียบๆซะหน่อย ยิงไหนอะบ้านเหรอ
รถ
เย้โก
โยวัซับไหนวัซับจ๋าโยโย่
มาเร็วจัง
เออกูวาร์ปมา
เดี๋ยวก็ตะ เดี๋ยวก็ตายแล้วโกแป๊บนึง
อ๋อตายเลยไม่ใช่ตัวกู
อืม
อืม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 
<laughs> โดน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 ว่ะ
ถ่ายคลิปไหมเนี่ยครับได้มีเสียงผมเข้าไปแล้ว
มีมีมีอยู่แล้ว เสียงโกอะ
สสสวัสดีครับสวัสดีครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพันซับเมื่อไหร่ผมได้กิน เค เอฟ ซี ฟรีครับ
โสดปะเนี่ย โสดเปล่า โสดเปล่า
<laughs> ตกสี่จีนะครับ
<laughs>
อืมพัน sub ต่อไปครับผมเนี่ยผมต้องการพัน sub ครับจะกิน เค เอฟ ซี เต็ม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 แบบ
กิน
ไงโก
กินไม่หมด
อืม
ถ้ากินไม่หมดแล้วจับเอาซอสบีบใส่ปากเลยนะ
กูจะสั่งห้าเก้าเก้าสักสามชุด
เออ ได้ กูไม่มีปัญหา แต่กินไม่หมด
หมด
ละเลงต้องดันเลยนะ
เออหมด
ต้องกินหมดภายในนั้นด้วยนะ ภายในร้านด้วยนะ ห้ามเอากลับบ้านนะ
ห้าเก้าเก้าชุดหนึ่งกูกินหมดเอานะหมด
ให้โก้คนเดียวด้วยนะ
เออเออห้าเก้าเก้าหมด
โอ้ เพื่อนสุดยอดเลย
ทำไมทำไมพี่
อืมกินไปเรื่อยๆไปแล้วโก้เดี๋ยวกูดูปั๊มเบรกดีกว่า
อ้าว
กูก็อยากรู้มันรั่วเทแม่งเลย
เอา
ก็ไหนบอกก็จะไปออกเรือนี่เตรียมแล้วเนี่ย นี่บอกคนงานล้างเรือรอแล้วเนี่ย
อุ้ย เล่นมันก่อนเดี๋ยวเด็กๆฝึกกูเข้าไป
ได้ได้
เอ
ได้ได้
เอารถไหม
เอ่อ
สรุปก็ PUBG ยาวๆครับ
ใช่ ล่วงหน้ามาไปชิดวงไว้ก่อน โดนแล้วพี่ ผมโดนละ
สองเม็ดมันโดนอีกฝั่งนึง
มันโดนกิลลี่ มีกิลลี่อยู่
ใช่โดนกิลลี่โดนไปสองเม็ดไปแล้วนะไอตัวที่ยิงกิลลี่ขับรถเลยละ
ไม่ไม่ไม่ วิ่งลงมาแล้ว อีกกิลลี่ กิลลี่ โดน น็อก น็อกทั้งคู่ น็อกหมด น็อกหมด ในรถน็อกหมด
อื้อหือ
โอ้ เออลูกซองไอเวน เออ
ตายซะไอสัตว์
วงแรงวงแรง
แรงมาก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 
เอ้ยทันรีบไป ศพผมมีคูณแปดนั่นใครวิ่งอยู่ขวามือนั่นนะ
ตัวที่ยิงมึงอะแหละ
<laughs> มาละมันมาด้วยความตั้งใจ อ้าวหายไปละ ศพผมมีของเยอะแยะเลย แต่ไม่มีลูกห้าเลยนะ
<laughs>
นี่ถ้ามี ซี โฟ จังหวะเมื่อกี้อ่ะ ผมหย่อน ซี โฟ ก่อนตายเนี่ย เฮ้ยสิบคนวะ วงบีบแล้วนะพี่
ไปไง
ข้างหน้าต้นไม้ หลุมที่อยู่ได้ซ้ายมือหรือเปล่า น่ะต้นไม้แห้งอะเมื่อกี้ล่าสุดที่เห็นนะ ขึ้นมาละ ตาเอ๋เลย ข้างล่างข้างล่าง ขอบวงต้นไม้ โอ้ย
<laughs> มันไม่ได้นั่ง
ไม่ได้นั่ง ถ้าดึงอยู่อ่ะก็โดนตัวบนเมื่อกี้ซ้ำอ่ะเพราะมันอยู่ข้างพี่อีกหน่อยหนึ่งอ่ะ
ใช่